ต่อมาค่ะนักเรียนเรามาทำการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ โดยที่วันนี้เราจะมาจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมแบบแสดงในรูปของออร์บิทัลนะคะ ออร์บิทัลในรูปของออร์บิทัลเราจะจัดเรียงยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรก เราจะจัดเรียงตามหลักการกีดกันของพาวลีนะคะ ตามหลักการกีดกันของพาวลีเนาะ เขาบอกว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ในออร์บิทัลเดียวกันเนี่ยจะมีการหมุนรอบแกนสปินที่ต่างกัน อิเล็กตรอนที่อยู่ในออร์บิทัลเดียวกันจึงมีแผนภาพดังนี้ เขาจะมีอันนี้สมมติว่าใน1ตารางเนี่ยใน1ออร์บิทัลนะคะ1ตารางเนี่ยครูให้เป็น1ออร์บิทัลเนาะ ซึ่งภายในออร์บิทัลเนี่ยก็จะบรรจุอิเล็กตรอนนะคะ2อิเล็กตรอน ซึ่งเขาก็จะอยู่ในลักษณะของการสปินขึ้นแล้วก็สปินลงเนาะ ใน1ออร์บิทัลเนี่ยต้องมีลูกศรสปินขึ้นแล้วก็สปินลงนะคะ แบบนี้ในลักษณะนี้นะคะ 2. หลักการของ ฮุนค่ะ ใช้หลักการของฮุน หลักการของฮุนเนี่ยเขาบอกว่าการบรรจุอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยต้องบรรจุอิเล็กตรอนเดี่ยวให้เต็มทุกออร์บิทัลก่อน โดยมักบรรจุอิเล็กตรอนแบบสปินอัพนะคะ มักแบบสปินอัพก่อน สปินอัพก็คือให้เราจะต้องเขียนสปินอัพก็คือจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วจึงบรรจุอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลแบบสปินดาวน์ สปินดาวน์ก็คือลูกศรก็จะชี้ลงในลักษณะนี้นั่นเอง ให้เป็นอิเล็กตรอนคู่กะคู่นะคะ ให้เป็นอิเล็กตรอนคู่นะคะ เขาก็จะอยู่ในคู่กันในลักษณะนี้เนาะ คราวนี้มาดูลักษณะการบรรจุอิเล็กตรอนก่อนนะคะ เราจะทำการเรียงแบบหลักก่อน แบบหลัก 1 แบบหลัก แบบหลักเสร็จแล้วเราก็จะทำการ เรียง แบบอะไรคะ แบบหลักเสร็จแล้วก็จัดเรียงแบบย่อย แบบย่อยที่เป็นแบบนี้ค่ะ แบบย่อยที่เราเคยจัดในรอบที่แล้วที่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เราต้องจัดให้เป็นในลักษณะนี้ก่อน แล้วเราค่อยมา จัดในรูปของออร์บิทัลเนาะ ซึ่งการเติมอิเล็กตรอนลงในแต่ละออร์บิทัลเนาะอย่างเช่นใน s orbital เนี่ย s orbital เราจะบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอนนะคะ เขาจะมี 1 ออร์บิทัลบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน ส่วน p orbital เนาะบรรจุได้ 6 อิเล็กตรอน แต่เขามีกี่ออร์บิทัลคะ มี 3 ออร์บิทัล แต่ละออร์บิทัลบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอนเนาะ สปินขึ้นแล้วก็สปินลง ส่วน d นะคะ d ก็จะบรรจุได้ 10 อิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งเขาจะมีกี่ออร์บิทัลคะ เขาจะมีอยู่ 5 ออร์บิทัลนะคะ F บรรจุได้ 14 อิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ 7 ออร์บิทัลนั่นเองค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ออร์บิทัลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะทีนี้การบรรจุเนาะ เราจะทำการอย่างนี้ค่ะ ที่ 1s orbital 1s orbital ก็คือระดับชั้นพลังงานที่ 1 มีรูปลักษณ์ของอิเล็กตรอนเป็น s orbital ใช่ไหมคะ อยู่ในนี้มีอิเล็กตรอนอยู่ 2 อิเล็กตรอน S orbital มีแค่ 1 ออร์บิทัล เพราะฉะนั้น 2 อิเล็กตรอนต้องบรรจุใน 1 ออร์บิทัลค่ะ ก็ให้เราสปินขึ้นและสปินลง S orbital ก็มี 1 ออร์บิทัลนะคะ ที่ระดับพลังงานที่ 2 ก็จะมีอยู่ 2 อิเล็กตรอน แล้วก็บรรจุลงไป 2 อิเล็กตรอนนะคะ แต่ปรากฏว่า p orbital ค่ะ p orbital มีกี่ออร์บิทัลคะ อยู่ในระดับชั้นพลังงานที่ 2 แต่เป็น p orbital p orbital เนี่ยมีทั้งหมด 3 ออร์บิทัลบรรจุได้มากสุด 6 อิเล็กตรอน ลักษณะการบรรจุแบบนี้คือลักษณะการบรรจุที่ผิดนะคะ ถ้าข้างบนมันมี 3 อิเล็กตรอนนะคะ วิธีการบรรจุให้เราบรรจุแบบนี้ค่ะ ให้เราบรรจุแบบด้านล่าง ถ้าเราบรรจุเข้าไปให้เต็มช่องแรก 2 แล้วก็ค่อยมาเติมช่องถัดมาแบบนี้ค่ะ ผิดนะคะ วิธีการบรรจุให้มาดูแบบที่ถูกนะคะ ก็คือเรามี 3 อิเล็กตรอนค่ะ ให้บรรจุเข้าไปในช่อง 1 2 3 ให้ครบทั้ง 3 ออร์บิทัลก่อน แล้วถ้าสมมุติว่ามีอยู่ 4 อิเล็กตรอน ก็ให้บรรจุไปทีละช่องก่อนนะคะ สปินขึ้นก่อน สปินขึ้นให้เต็มทุกช่องก่อน แล้วเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยมาสปินลงนะคะ อย่างถ้ามี 4 ใช่ไหม แล้วก็สปินขึ้นแบบนี้นะคะ สปินขึ้น สปินขึ้นให้เต็มได้ 3 อิเล็กตรอนใช่ไหม แล้วเหลืออีก 1 อิเล็กตรอนเราค่อยมาเริ่มใหม่ค่ะ โดยสปินลงแบบนี้ครบ 4 อิเล็กตรอนค่ะ อันนี้คือการบรรจุอิเล็กตรอนที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบแรกแบบนี้คือผิดค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเนาะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยแสดงในรูปของออร์บิทัลเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นแคลเซียมเขามีเลขอะตอมเท่ากับ 20 เลขมวลเท่ากับ 40 นะ ครูเขียนเลขอันนี้ผิดนะคะนักเรียน อันนี้ตามจริงมัน sorry นะคะ มีเลขอะตอม 20 เพราะฉะนั้นมีอิเล็กตรอน 20 นะคะ 1 ค่ะ ระดับพลังงานหลักเนาะ ระดับพลังงานหลักให้เราจัดเรียงเป็นระดับพลังงานหลักก่อน 20 เวลาจัดเรียงเป็นพลังงานหลักก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 2 8 8 2 ใช่ไหมคะ เมื่อเราจัดเป็นระดับพลังงานหลักเสร็จแล้วทำไงต่อคะ เราก็มาจัดเป็นระดับพลังงานย่อย แบบไหนคะ แบบเป็นอิเล็กตรอน configuration นะคะ configuration นะคะ ในลักษณะนี้เนาะ คราวนี้เมื่อเราจัดเรียงเสร็จแล้วนะ ก็จะได้เป็นระดับชั้นพลังงานมี 2 อิเล็กตรอน อันนี้คือระดับชั้นพลังงานที่ 1 มี 2 อิเล็กตรอนเนาะ ก็ใส่ 2 ข้างบนนะคะ เป็นกำลัง s กำลัง 2 นั่นเอง ส่วนระดับพลังงานที่ 2 มี 8 อิเล็กตรอนเนี่ย เราก็ใส่ไปเท่าไหร่คะ ที่ s orbital บรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน ส่วน p orbital บรรจุได้ 6 เนาะ แล้วก็ระดับพลังงานที่ 3 ก็มี 8 นะคะ นี่ ส่วนระดับพลังงานที่ 4 มีเท่าไหร่คะ มี 2 นะ มี 2 อิเล็กตรอนนะคะ คราวนี้เมื่อจัดเป็นระดับพลังงานหลักแบบนี้เสร็จแล้วเนาะ เราไม่ใช่หลักสิคะ หลักย่อยนะคะ แบบ Electron Configuration เนาะ ก็ ให้มาจัดในระดับพลังงานย่อยที่แสดงในรูปของ Orbital Diagram ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าการแสดง Orbital Diagram เนี่ย ก็ให้เราบรรจุอิเล็กตรอนเข้าไปนะคะ โดยดูอิเล็กตรอนที่อยู่ ยกกำลัง s เนี่ยค่ะ มี 2 อิเล็กตรอน s orbital มี 1 orbital นะคะ ก็คือมี 1 ช่องสี่เหลี่ยม แต่บรรจุได้กี่อิเล็กตรอนคะ บรรจุได้ 2 อิเล็กตรอนให้เรา spin ขึ้น แล้วก็ spin ลงแบบนี้ spin up แล้วก็ spin down เนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ระดับพลังงานที่ 2 ที่ s orbital s orbital มี 1 orbital ค่ะ แต่เขามีกี่อิเล็กตรอนคะ มี 2 อิเล็กตรอนก็ให้เราบรรจุไปค่ะ spin up และก็ spin down ต่อมา 2 ระดับพลังงานที่ 2 เหมือนกันค่ะ แต่เป็นแบบ p orbital p orbital เนี่ยมีเท่าไหร่คะ ดูสิ มีกี่ orbital คะ มี 3 orbital แต่บรรจุได้ 6 อิเล็กตรอนใช่ไหมคะ วิธีการบรรจุให้เราบรรจุแบบนี้ค่ะ 1 spin up ไปให้เต็มทุกช่องก่อนแล้วค่อยมา spin down ให้เต็ม 6 อิเล็กตรอนนะคะ อย่างนี้ก็ spin up ไป 1 spin up ในตารางที่ 2 spin up ในตารางที่ 3 เสร็จปั๊บเราก็ค่อยมา spin down แบบนี้นะคะ spin down ให้ครบนะคะ ก็จะครบเป็นอิเล็กตรอน 1 2 3 4 5 6 นะคะ ต่อมาอันนี้ค่ะ ระดับพลังงานที่ 3 s orbital ก็จะมี 1 orbital แต่บรรจุเท่าไหร่คะเขามี 2 อิเล็กตรอนเนาะ ก็บรรจุไป 2 อิเล็กตรอนค่ะ ต่อมาระดับพลังงานที่ 3 ที่ p orbital p orbital มี 3 orbital บรรจุได้ 6 สูงสุดได้ 6 เนาะ แล้วอันนี้ก็คือมี 6 พอดีเนาะ แล้วก็เต็ม แปลว่าต้องใส่อย่างนี้ spin up ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมา spin down แบบนี้เนาะ เสร็จปั๊บ ระดับพลังงานที่ 4 มีกี่ออร์บิทัลคะ มี 1 ออร์บิทัล s เนาะ s มี 1 ออร์บิทัล แต่บรรจุได้ 2 อันนี้ก็เป็น 2 พอดีเนาะ แล้วก็ spin up แล้วก็ spin down แบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าที่ 4s มี 1 เนาะ เราก็ใส่ไปแค่ 1 อิเล็กตรอน spin up ไปอย่างนี้นะคะ ต่อมาเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ อันแรกค่ะ อันแรก ธาตุแรกนะคะ Be ค่ะ มีอิเล็กตรอน 4 อิเล็กตรอนเนาะ เราจัดเรียงมาแล้วค่ะ 4 อิเล็กตรอนจะเรียงได้เป็น 2 2 เนาะ มี 2 ระดับพลังงาน ระดับพลังงานที่ 1 เป็น S นะคะ ข้างบน อันนี้เป็น configuration เราก็จัดได้อย่างนี้เนาะ S orbital ทั้ง 2 S orbital มีแค่ 1 orbital เนาะ ก็บรรจุให้ไปเลยค่ะ เป็น spin up spin down แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ O ออกซิเจนนะคะ มีอิเล็กตรอน 8 เนาะ จัดเรียงได้เป็น 2 6 นะคะ จัดเป็น configuration ก็จะได้เป็น 1s2 2s2 แล้วก็ 2p4 เนาะ มี p ด้วยนะคะ แต่ p มีแค่ 4 อิเล็กตรอนเนาะ 1s2 เนี่ย เราก็ spin up และ spin down spin up และ spin down แบบนี้เนาะ ส่วน p มีแค่ 4 อิเล็กตรอนเนาะ p มี 3 ออร์บิทัลนะคะ แต่ว่าเวลา spin ให้เรา spin ทีละช่องนะ 1 spin up 2 spin up 3 spin up แล้ว 4 แล้วค่อยมา spin down ในช่องนี้นะคะ ส่วนช่องที่เหลือก็ให้ไว้แบบนี้ไปเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปเติมอะไรมันเนาะ อันนี้ก็จัดเรียงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมา Mg แมกนีเซียมนะคะ มี 12 อิเล็กตรอนเนาะ จัดเรียงได้เป็น 282 นะคะ จัดแบบ configuration ก็จะได้เป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 นะคะ ถ้าใครอยากยังจัดเรียงแบบ configuration ไม่แม่นนะคะ ให้ใช้ตารางได้ค่ะ แล้วก็กลับไปดู EP ก่อนหน้าได้ค่ะ เพื่อเรียนในเรื่องของการจัดเรียงแบบ configuration เนาะ ในรอบนี้ครูก็จะไปเร็วนิดนึง เพราะว่าเราเรียนเรื่องของการจัดแบบ orbital diagram นะคะ ต่อมาค่ะ 12 ก็จัดได้เป็น 282 R1S2 นะคะ ก็ได้เป็นนี้นะคะ 2S2 นะคะ สปินขึ้นสปินลงแบบนี้นะคะ ส่วน 2P6 ก็มี 6 อิเล็กตรอนพอดีนะคะ แปลว่าอันนี้ต้อง spin spin up spin up spin down spin down spin down นะคะ แล้วก็ 3 นะคะระดับพลังงานที่ 3 มีแค่ 3s2 นะคะ เป็น 1 ออร์บิทัลเนาะ ก็จะ spin up spin down แบบนี้เนาะ มาค่ะ เรามาดูอันนี้ค่ะ ธาตุ AR ค่ะ มีจำนวนอิเล็กตรอน 8 18 อิเล็กตรอนนะ จัดเรียงได้เป็น 288 นะคะ จัดแบบ configuration ก็จะได้เป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 นะคะ ถ้าจัดเป็นแบบ orbital diagram นะคะ ก็แค่ให้บรรจุอิเล็กตรอนลงไปใน orbital แบบนี้ค่ะ S มี 1 orbital ค่ะ บรรจุได้ 2 อิเล็กตรอนเนาะ เราแค่เขียน 2 อิเล็กตรอนลงไป 2s2 นะคะ มีกี่อิเล็กตรอนคะ มี 2 อิเล็กตรอนนะคะ spin up spin down นะคะ อันนี้ก็คือ spin up spin up spin up spin down spin down spin down อย่างนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ s orbital ก็คือเป็น spin up spin down มี 2 อิเล็กตรอนนะคะ 3p6 นะคะ 3p p มี 3 ออร์บิทัลแต่ว่าเขามี 6 อิเล็กตรอนนะคะ บรรจุไปให้เต็มค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ครบค่ะ ต่อมาค่ะเป็น AS นะคะ มีอิเล็กตรอนอยู่ 33 อิเล็กตรอนจัดเรียงได้เป็น 2 8 18 5 นะคะ ถ้าเรามาจัดเป็นแบบ configuration นะคะ หรือแบบย่อยที่เป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 4p3 นะคะ ถ้าจัดในแบบ orbital diagram เนาะ ก็จะจัดได้เป็นไงเอ่ย ยังไงเอ่ย S orbital มี 1 orbital เนาะ มี 1 orbital เพราะฉะนั้นแต่เขาบรรจุได้เท่าไหร่คะ เขาบรรจุได้สูงสุดอิเล็กตรอน แล้วอันนี้มีกี่อิเล็กตรอนคะ มี 2 อิเล็กตรอนพอดีเลย spin up และ spin down รวมกันเป็น 2 อิเล็กตรอนพอดีเนาะ ระดับพลังงานที่ 2 ที่ S orbital ก็มี 2 อิเล็กตรอนนะคะ เหมือนกัน P orbital มี 3 orbital บรรจุได้ 6 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มี 6 พอดีเนาะ 1 2 3 spin up ก่อนนะคะ เสร็จปั๊บก็มา spin down นะคะ 4 5 6 นะคะ ระดับพลังงานที่ 3 ที่ S orbital S orbital มี 1 orbital บรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน และตัวนี้ก็มี 2 อิเล็ก ที่ s orbital บรรจุได้สูงสุด 2 อิเล็กตรอนนะคะ แล้วอันนี้ก็มี 2 อิเล็กตรอนพอดี แล้วก็บรรจุลงไปเลยค่ะ 1 2 spin up spin down แบบนี้นะคะ p orbital มี 3 orbital นะคะ แล้วก็บรรจุลงไป 1 2 3 4 5 6 นะคะ ต่อมา 4s นะคะ 4s2 นะคะ s มี 1 orbital นะคะ มี 2 อิเล็กตรอนพอดี 3d10 D มีกี่อิเล็กตรอนคะ บรรจุได้สูงสุด 10 อิเล็กตรอน แต่เขามีกี่ออร์บิทัล เขามี 5 ออร์บิทัลนะคะ วิธีการบรรจุก็คล้ายๆกับ p ออร์บิทัลเลยค่ะ ให้บรรจุไปให้มันเต็มทุกช่องก่อนนะคะ spin down ไปให้เต็มก่อนแล้วค่อยกลับมา spin up นะคะ ถ้ามี 8 เราก็แค่บรรจุ spin down up ไปให้เต็มก่อนแล้วค่อยที่เหลือก็ค่อยมา spin down ลงเนาะ ต่อมาก็คือspin ไปอย่างงี้ 1 2 3 4 5 นะคะ 6 7 8 9 นะคะ 10 นะคะ ครบพอดีเนาะ ถ้า 8 ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้อง spin down ลงนะคะ ก็ให้มันเหลือแค่ spin up ก็พอเนาะ แต่อันนี้มันมี 10 ค่ะ เต็มทุกช่องค่ะ อันนี้นะคะ ต่อมา 4p3 นะคะ 4p3 P มีกี่ออร์บิทัลคะ P มี 3 ออร์บิทัลนะคะ 1 2 3 ครูเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วเวลา spin นะคะ ให้เรา spin up ไปให้เต็มทุกช่องก่อน แล้วค่อยมา spin down นะคะ ถ้าจำนวนมันเท่าไหนก็เท่านั้นเนาะเขามีแค่ 3 อิเล็กตรอนเนาะ ก็ให้เราบรรจุไปอย่างนี้ 1 2 3 ไม่ถึงกับต้อง spin down ลงเนาะ แล้วก็แค่นี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้อง spin down ลง เพราะว่าตัวนี้มีแค่ 3 อิเล็กตรอน เราก็บรรจุไปแค่ 3 อิเล็กตรอนแบบ ไปทีละช่องแบบนี้ได้เลยเนาะ ต่อมาค่ะ RB นะคะ RB รูบิเดียม 37 อิเล็กตรอนนะคะ จัดเรียงแบบหลักนะคะ แบบหลักเราจัดได้เป็น 2 8 18 8 1 นะคะ มีกี่ระดับชั้นพลังงานคะ มี 1 2 3 4 5 นะคะ ถ้าจัดแบบเป็น configuration ก็จะได้เป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 4p6 5s1 นะคะ เมื่อจัดเป็นแบบ configuration แล้วนะคะ เราค่อยมาจัดเป็นแบบ orbital diagram นะ orbital diagram เนาะ อ่ะ S มี1ออร์บิทัลบรรจุได้สูงสุด 2 มี 2 อิเล็กตรอนนะคะ spin up spin down อันนี้ก็คือ spin up spin down นะคะ 2p6 นะคะ spin up spin up spin up spin down spin down spin down นะคะ ให้เต็มทุกช่องแบบนี้ 3s2 นะคะ s2 3p6 ค่ะ spin up spin up spin up แล้วค่อยมาเริ่ม spin down ใหม่นะคะ ถ้ามี 4 อิเล็กตรอนก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามี 5 อิเล็กตรอนก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามี 6 อิเล็กตรอนก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ 4s2 นะคะ ก็ใส่ไปค่ะ spin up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  อันนี้ก็คือ spin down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  นะคะ 4p6 ค่ะ เต็มทุกช่องเนาะ P มี 3 ออร์บิทัลบรรจุได้ 6 อิเล็กตรอนนะคะ 5s1 นะคะ 5s1 นะคะ มีแค่ 1 อิเล็กตรอน S มีกี่ออร์บิทัลคะ มี 1 ออร์บิทัลก็คือมี 1 ช่องนะคะ มี 1 อิเล็กตรอนเราก็แค่ spin up ไปแค่นี้พอ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ วันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอน นะคะ แบบ orbital diagram นะคะ